สวัสดีค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสเนาะค่ะ วันที่สิบห้าเนาะค่ะเพื่อน บ่เห็นหน้าแล้วจ้ะเด้อหน้าเออนั่งคือคลิปก่อนแล้วจ้ะนั่งจะรับแลไม่รับแลค่ะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็มาสด มาม่าต้มยำใส่หมูชิ้นหั่นชิ้นบางๆแล้วก็กะหล่ำดาวพริกเนาะแครอทเนาะ บรอกโคลีแล้วก็ต้นหอมต้นหนึงจ้ะเยอะจ้ะมีเยอะจ้ะต้นหอมแต่ว่าเราจะกินแค่นี้ค่ะเนาะ มาทักทายเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อก่อนอื่นก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะเข้ามาถามมาถ่ายกันได้จ้ะ ขออภัยด้วยจ้ะเด้อที่ไม่เห็นหน้ากันเนาะ เพราะว่า นั่งแบบ จะรับแลไม่รับแลแต่ว่าสดน้ำร้อนๆเนาะใส่พริกเอ่อผงลงไป พริกปลาผงของเกาหลีอะจ้ะ มาเด้อจ้าต้มยำ ต้มยำมาม่า เกาหลีหมู หมูหั่นหมูชิ้นนี่แหละค่ะ นี่จ้ะพริกแบบนี้แหละค่ะ <laughs> น่ารักบ่รูปเขาทำใส่หมวก <laughs> โอเคจ้าเพื่อน มาเด้อจ้ะใครยังไม่ได้กินนะข้าวก็มากินด้วยกันจ้ะข้าวเย็นข้าวแลงจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่วิไลน้องหอมน้องเยา ปลาไก่บายอินเดีย คุณจิตแครีฟาร์มเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้ะน้องเพชรน้องฝน ยายตาน้องเพชรเด้อจ้ะเด้อใครไม่เรียกก็ อย่าว่ากันเด้อจ้ะเรียกทุกคนนะจ้ะ เอฟ ซี เนาะค่ะลืมจำไม่ได้จ้ะ นึกได้ใครก็เรียกไปนะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะกินทั้งนั่งกินทั้งง่วงจ้ะ วันนี้มันเชิงไม่ไหวก็เลยไม่ให้เห็นหน้าเนาะค่ะนั่ง รับตาละหึนเลือกจ้ะ <laughs> แต่ก็มาทักทายเพื่อนจ้ะเด้อ นี่ก็คิดถึงขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ โคโรนามันก็คงจะไม่หายง่ายแล้วจ้ะ อืม สวงสวงแซ่บ โอ้ยมีแฮง สดน้ำมันร้อน มาม่าเกาหลีต้มยำหมู เอาใส่หมูลงไปนี่จ้ะ หมูเป็นชิ้นนะจ้ะสองชิ้นทอดให้ ฝรั่ง ชิ้นหนึ่งเรากิน <coughs> นี่จ้ะเอาประมาณนี้เด้อ เนี่ย ต้มน้ำใส่หม้อแล้วก็พอน้ำเดือดใส่มาม่าเส้นมาม่าเกาหลีเนาะค่ะแล้วก็ เอาหมูหั่นหั่นหั่นบางๆลงไปแล้วก็ใส่ลวก พอเสร็จแล้วก็ปรุงเครื่องแค่นั้นจบจ้ะ อืม yummy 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 เกาหลีอะ โอ้แป๊บนึง นี่ครับเพื่อน ยี่ห้อนี้แหละค่ะเห็นบ่ เผ็ดคูณสองจ้ะ ต้มยำมาม่าเกาหลีหมูเผ็ดคูณสองเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะแซ่บแซ่บนัวๆไปด้วยกันเลย มาเลยค่ะ เหนื่อยสุดๆวันนี้ตื่นตีสี่ ปกติตีห้าครึ่งจ้ะ แบบว่าลุกซึก อัตโนมัติเนาะจ้ะตีสี่ก็เลยตีสี่กว่าก็เลยบ่รับจ้ะ ก็เลยง่วงหลาย ทำงานไปก็ง่วงไป บางทีเบลอๆจ้ะ ที่ลูกค้ามาถามตรงนั้นตรงนี้อยู่ไหน นึกบ่ได้ <laughs> ไปถามอีกคนหนึ่งไปว่า <laughs> ใส่ขิงด้วยเนาะจ้ะ อากาศหนาวๆเงี้ย สดน้ำร้อนๆขิง เผ็ดๆเนาะ มีแฮง อืม แซ่บ มาเด้อน้องกุ๊กไก่ อิตาเลียนน้องหนิง มาเจอจ้าน้องฝนอย่ามัวแต่หาเฮ็ดเด้อกินข้าวบ้างพักผ่อนบ้างน้องไอกี้ น้องปาน้อง บีฟินแลนด์ น้องโสมโนเวย์ใช่ไหมโนเวย์หรือสวิตนี่แหละจ้ะ ที่นางชอบหัวเราะ <laughs> สนุกนะ ดูมาอะไรก็ คลายเครียดจ้ะนางหัวเราะ <laughs> สไตล์ของนางเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะน้องสวิตทาโรสเนาะลืมบาย <laughs> น้องรี เอฟ ซี ทุกคนเลยจ้ะทั้งเมืองไทยทั้งฝั่งลาวทั้ง ทุกๆประเทศจ้ะ จะรอดบ่เนาะบัดนี้ นี่จ้ะ กะหล่ำดาวเด้อจ้ะเด้อ มี ออกขมๆหน่อยหนึ่ง ผัดกับหมูผัด แกงจืดหรือทำอะไรก็ได้จ้ะ เนาะ อืม แซ่บ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้มจืดดีไหม ต้มจืดขาไก่สดห่อนๆก็ข้าวร้อนเนาะ <coughs> อยากกินลาบหมู ข้าวคั่วไม่ได้คั่ว <coughs> มีแห้ง บรรยากาศข้างนอกเพื่อนๆจ้ะ ขออันนี้แหละ มันไม่มีแดดครึ้ม โอเคจ้ะกินต่อเนาะ มาจ้ะต่อ สดแต่น้ำ กินบ่ถนัดยังว่าแล้วเนาะ อันจะให้เห็นหน้าก็ แล้วเพื่อนๆจะบอกโอ้ถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนก่อนก็ได้ไม่ต้องมานั่งกินเรื่องเงินเรื่องใช่ไหม อันนี้แบบมันไม่ไหวจริงๆอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะ โอเคทั้งรับทั้งกินเนาะแต่ว่างวดนี้มันจะเลื่อนตาบ่ขึ้นเลยจ้ะเพื่อน คิดดูตื่นตีสี่ปกติอ่ะตีห้าครึ่ง รู้สึกเลยไม่รับเลยทีนี้ นอนดิ่นไปดิ่นมาพยายามจะรับตามันก็ไม่รับ ก็เลยเออนอนเล่นไปสักพักหนึ่งก่อน พอตีห้า ครึ่งเกือบจะหกโมงอาจจะเลยลุกเนาะเลยง่วง อืม อืมแซ่บ โอเคเพื่อนๆจ้าขอตัวไปกินสักหน่อยหนึ่งก็ จะพักสักหน่อยหนึ่งแล้วก็จะอาบน้ำแล้วก็จะหลับแล้วจ้ะ บ่ไหวแล้วตาจะบุญขึ้นบ่ขึ้นแล้วจ้ะเพื่อนเนาะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวไทยด้วยเด้อจ้ะเข้ามา ทักทายคอมเมนต์กันได้เยอะๆจ้ายินดีต้อนรับทุกๆคนจ้ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะอย่าลืมกดไลค์ คนละไลค์ให้กำลังใจเด้อเด้อจ้ะ โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะเพื่อนๆเนาะสวัสดีค่ะ โอเค บายบายไปแล้วค่ะเพื่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อจ้าบายบายสู้ๆจ้า สู้ไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ หนาวแล้วเด้อขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะจ้าเพื่อนๆทุกคนเนาะพี่ๆน้องๆทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายชูส